สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WindyStory นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับ 5 เรื่องต้องรู้ในโลกของเรากันค่ะ วันนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ อวน เชือก และถุงพลาสติกถูกพบในท้องวาฬ เรียกว่ามหาสมุทร ท้องทะเล และแหล่งน้ำ มีความสำคัญมากเพราะ นอกจากที่โลกจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 3 ใน 4 แล้ว กว่า70%ของก๊าซออกซิเจนในธรรมชาติ ยังมาจากสาหร่ายเซลล์เดียว หรือแพลงก์ตอนของพืชที่ลอยอยู่ในน้ำทะเล แล้วแหล่งน้ำอย่างมหาสมุทรที่ควรจะเป็นพื้นที่ปลอดขยะนั้น บ่อยครั้งกลับพบขยะพลาสติกจำนวนมาก แล้วขยะเหล่านี้ก็ถูกพบอยู่ในท้องของวาฬด้วยเช่นกัน เมื่อปีค.ศ. 2008 ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา มีผู้พบวาฬนอนตายบนชายหาดทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ในท้องของวาฬมีทั้งกระเป๋าพลาสติก เชือก ตาข่ายจับปลา และอื่นๆอีกมากมาย ที่มีน้ำหนักรวมกันมากถึง 204 กิโลกรัม หรือเรียกได้ว่ามีลูกหมูมากถึง 6 ตัวครึ่งอยู่ในท้องของวาฬตัวนี้เลยทีเดียว ในปีค.ศ. 2013 ทางตอนใต้ของสเปน พบซากวาฬหัวทุยความยาว 10 เมตร เกยตื้นหาดฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ในช่องท้องก็ยังพบขยะพลาสติกเช่นเดียวกัน มีทั้งกระเป๋าพลาสติก เชือก ตาข่าย แผ่นพลาสติก จำนวน 59 ชิ้น มีน้ำหนักรวมกันมากถึง 17 กิโลกรัม และในปีเดียวกันก็ยังมีวาฬหัวทุยความยาว 13.5 เมตร ตายปริศนาทางตอนเหนือของเนเธอร์แลนด์ ในช่องท้องพบขยะพลาสติกจำนวนมากเช่นเดียวกัน ไม่มีสิ่งแวดล้อมใดบนโลกอยู่ยากเกินไปสำหรับแบคทีเรีย แล้วแบคทีเรียคืออะไรล่ะ แบคทีเรียเป็นสิ่งมีชีวิตที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เรียกได้ว่านอกจากมีขนาดเล็กแล้ว ยังอึดที่สุดในโลกด้วย แบคทีเรียเป็นหนึ่งในรูปแบบแรกๆของสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏขึ้นบนโลกของเรา สามารถพบได้ในสิ่งแวดล้อมเกือบทุกรูปแบบ แม้แต่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่อาศัยอยู่ไม่ได้ เช่นในส่วนที่ลึกสุดของมหาสมุทร ในร่างกายของมนุษย์ หรือที่เย็นจัดในน้ำแข็งของอาร์กติก ในหินแข็ง ในน้ำพุร้อน หรือแม้แต่ขยะกัมมันตรังสีก็มีเหล่าแบคทีเรียอาศัยอยู่ ซึ่งก็มีเหล่านักวิทยาศาสตร์เรียกรูปแบบสิ่งมีชีวิต ซึ่งอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากแบบนี้ว่า Extremophile ซึ่งมาจากคำสองคำอย่าง Extremus แปลว่าสุดขั้ว และ philia แปลว่ารัก เป็นสิ่งมีชีวิตที่เติบโตได้ดีในสภาวะสุดขั้วทางกายภาพ หรือธรณีเคมี ซึ่งเป็นโทษต่อสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลก แบคทีเรียทั้งหมดบนโลกหนักมากกว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกรวมกัน แบคทีเรียที่เรารู้กันว่ามีขนาดเล็กมาก จนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น จริงๆนั้นมีปริมาณที่เยอะมาก หากเราเอาปากกามาจุดลงบนกระดาษแล้วมองดู อาจจะดูเล็กน้อย แต่หากเทียบว่าจุดนี้คือแบคทีเรีย อาจมีจำนวนถึง 10,000 ตัวเลยนะ อย่างนี้เมื่อรวมกันทั้งหมดแล้วคงมีน้ำหนักมากกว่ามนุษย์จนเทียบกันไม่ได้ โดยเฉลี่ยแล้วน้ำหนักของแบคทีเรีย 1 ตัว มีน้ำหนักประมาณ 6.65 คูณ 10 ยกกำลังลบ 16 แม้จะน้อยแต่แบคทีเรียเมื่อรวมกันทั้งหมดกลับได้มากถึง 544,000 ล้านกิโลกรัม เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่มีน้ำหนักเฉลี่ย 62 กิโลกรัม ถึงจะรวมกันทั่วโลกก็ได้น้ำหนักเพียงแค่ 31,000 ล้านกิโลกรัมเท่านั้น แม้ว่ามนุษย์แต่ละคนจะตัวใหญ่กว่าแบคทีเรียมาก แต่ในโลกที่มีแบคทีเรียอาศัยอยู่เยอะมาก ทำให้เมื่อรวมน้ำหนักแล้วแบคทีเรียหนักกว่ามนุษย์นั่นเอง มีดอกไม้บานทั่วทะเลทรายเรื่องจริงหรือเรื่องเล่า ทะเลทรายได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลก มีปริมาณน้ำฝนน้อยนิดเพียงแค่ 1 มิลลิเมตรต่อปีเท่านั้น นอกจากผืนทรายที่กว้างสุดลูกหูลูกตา และต้นกระบองเพชรที่ขึ้นสูงๆแล้ว กลับมีบางสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออยู่ภายใต้ทะเลทรายเหล่านี้ด้วย โดยทะเลทรายที่ว่าก็คือทะเลทรายอาตากามาในอเมริกาใต้ โดยอยู่ทางใต้ของเปรูจนไปถึงทางตอนเหนือของชิลี ที่ได้ชื่อว่าแห้งแล้งและร้อนระอุที่สุดในโลก และภายในทะเลทรายก็เต็มไปด้วยทรายและเกลือ กลับมีเรื่องจริงที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น อย่างทุ่งดอกไม้หลากสีสันที่บานกลางทะเลทราย ทุก 5-7 ปีจะมีฝนตกหนักจนทำให้มีดอกไม้บานสะพรั่ง ปกคลุมพื้นที่ว่างเปล่าภายในไม่กี่วัน และเหตุการณ์มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนี้เอง ก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญ ออกมาให้ความกระจ่างว่า ภายในทะเลทรายอาตากามาอาจมีเมล็ดและเกสรดอกไม้จำนวนมหาศาลที่ล่องลอยและตกค้างอยู่ในผืนทรายอยู่แล้ว แต่สภาพแวดล้อมไม่มีปัจจัยเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ทำให้เหล่าพืชจำศีลอยู่ใต้ดิน เพื่อรอโอกาสในการเจริญเติบโต เมื่อได้น้ำฝนแรกจึงก่อให้เกิดดอกไม้ที่บานทั่วทั้งทะเลทราย ให้เราได้ชมนั่นเอง เหล่าต้นไม้ก็ไอเป็นเหมือนกัน หากเพื่อนๆเคยเข้าป่าหรือท่องเที่ยวธรรมชาติ และได้เงยหน้ามองขึ้นไปตามยอดไม้ โดยเฉพาะในป่า เราอาจได้เห็นช่องว่างเล็กระหว่างใบไม้ และกิ่งก้านของต้นไม้ในแต่ละต้นด้วยนะ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเรือนยอดอายกัน โดยปรากฏการณ์เรือนยอดอายกันนี้เกิดกับต้นไม้บางชนิด ส่วนใหญ่พบบริเวณที่มีต้นไม้สูง และมีความสูงใกล้เคียงกัน ปรากฏการณ์นี้พบได้ในบริเวณที่มีพืชชนิดเดียวกันอยู่ แต่บางทีก็พบได้กับต้นไม้ต่างชนิดด้วยเช่นกัน แล้วทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์เรือนยอดอายกันได้ล่ะ เหล่าต้นไม้ทำแบบนี้ก็เพื่อหยุดแมลงกินใบ ไม่ให้ลามจากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งได้ หรือป้องกันตัวเองจากการกระทบกระทั่งจากพายุและแรงลม นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าปรากฏการณ์เรือนยอดอายกันนี้จะหายไปเมื่อต้นไม้เล็กและสั้น แต่จะพัฒนาต่อเมื่อต้นไม้โตขึ้นและสามารถต้านทานกระแสลมได้ เนื่องจากต้นไม้ที่มีลำต้นผอมบาง อาจมีกิ่งก้านที่มีขนาดเล็ก และความต้านทานการโก่งของลมก็น้อย ต้นไม้จึงสามารถแกว่งไปแกว่งมาในสายลม และมีแนวโน้มที่จะชนกับต้นข้างๆได้ ถ้าเพื่อนๆชอบฟังความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยค่ะ